สบายดี สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านจ้า มื้อนี้มาเข้าซ่องแม่น้อยเซอร์แนล พามา กิน พากันกินซุมตำหมักหุง แซ่บแซ่บหลายเด้อ อืม ซุมกันตอนเที่ยง แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย พูดพากันญาติกัน <laughs> มันจังแซ่บ เจ้าลุยข่อยลุยกะ แซ่บ กินหลายคนมันกะแซ่บ เอฟ ซี เอ้ย อืม เบิ่งน้ำกันยาวๆเด้อ เอฟ ซี เอาภาพบรรยายเลย เสียงยนต์ก็บินเวอะเวินเวินมื้อนี้ เวินอยู่ท้องฟ้า เพิ่นบินสำรวจหยังน้อยนต์ก็ได้ ยนต์เฮลิคอปเตอร์บินเวิน อยู่ท้องฟ้า เจ้ากินข้อยกินไปแล้วก็เบิดไปแซ่บหลาย ตำบักหุ่งซุ่มกันนี่แซ่บหลาย